ผู้เอาชนะโลก โอวาทธรรมท่านพุทธทาสภิกขุ มนุษย์ทั่วไปแม้ไม่พบพระพุทธศาสนา ศาสนาอื่นๆทุกศาสนาในโลกก็ยังมีการอบรมสั่งสอนให้ประพฤติปฏิบัติให้มีคุณธรรมสูงขึ้นไปกว่าระดับธรรมดาด้วยกันทั้งนั้น ส่วนมนุษย์ที่ได้พบพระพุทธศาสนานั้น ศาสนาพุทธมีความมุ่งหมายที่จะให้ประพฤติปฏิบัติเพื่อเอาชนะความทุกข์ให้ถึงที่สุด เรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้ทิ้งโลกนี้ไป หรือไปเป็นนักบวชด้วยกันทั้งหมด แต่หมายความว่าให้รู้จักเอาชนะกิเลสให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็คือการเอาชนะโลกให้ได้นั่นเอง ไม่ต้องหนีโลก แต่เอาชนะโลกให้ได้ แล้วก็อยู่ในโลกด้วยชัยชนะ เรียกว่ามีธรรมะ หรือเรียกว่าโลกทั้งหมดกลายเป็นธรรมะ แม้มีร่างกายอยู่ในโลก แต่ว่ามีจิตใจชนะโลกอยู่เหนือโลกโดยประการทั้งปวง